สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่อาฮง Channel วันนี้ อี พี ห้า บทกวีนี่นี้อาฮง มาในตอน อรุณสวัสดิ์ ณเลย เป็นอีกวันหนึ่งนะครับที่เหนื่อยล้ามากๆ ตั้งแต่เช้าวันศุกร์เลยนะครับ ตีห้าของเช้าวันศุกร์ยาวมาจนถึง ตีห้ากว่าๆนะครับ เกือบหกโมงนะครับ ของวันเสาร์เลยนะครับ จึงทำให้ไม่สามารถโพสต์คำประพันธ์ตามวันเวลาที่กำหนดไว้ได้ ก็เลยวันนี้มานำเสนอในเช้าวันเสาร์แทนนะครับ ไปฟังกัน เลยนะเลยเคยไหมไม่ลดเลี้ยว ทางคดเคี้ยวก่อนจะเลยเลยสักหน เลยเข้าเขตเพชรบูรณ์เลยผจญ ทางซ่อนกลเกินจิตจะละเลย ห้าโมงเย็นเลยล่วงถึงตีห้า เลยแล้วหนากิจกรรมมากจริงเอ๋ย ห่วงน้องรักขับรถไกลจังเลย ฝ่าทางเสยฝ่าฝนไหล เลยใคร่ระวัง เลยขีดสามมาขีดสองเริ่มร้องลั่ง น้ำมันนั้นใกล้หมดมิเลยหวัง ขีดสุดท้ายเลยพบปั๊มหยอดตัง เลยประทังขับขี่เข้าเขตเลย สารพันจะเลยและเลยพ้น สารวนล่วงเลยพี่เปรยเผย สารประพันธ์บรรจุกี่ความคำว่าเลย ปริศนารอเฉลยแล้วรับรางวัล เอาละครับ อยากให้ทุกท่านที่ได้ฟังบทประพันธ์ในวันนี้ร่วมสนุกกันนะครับ ว่ามีการใช้คำว่าเลยเนี่ยในกี่ความหมาย อืม สำหรับวันนี้ถ้าเกิดถูกใจโปรดกดไลค์ กด subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้อาฮงด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ผมขออนุญาตไปนอนแล้ว เพราะว่ามาไกลกันเหลือเกิน เอาไม่ใช่สิ มีบรรยายตอนเช้า แปดโมงครึ่ง บ๊ายบายนะครับ